สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาพบตัวนี้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้มีชื่อว่า สับปะรดสีนะครับ สับปะรดสีก็มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่แถบทวีปอเมริกากลางนะครับ ปัจจุบันนะครับทั่วโลกนะครับค้นพบว่า สับปะรดสีมีถึง มากกว่า 2,000 กว่าชนิดเลยนะครับ ส่วนบ้านเราเองนะครับก็ มีไม่ต่ำกว่า100สายพันธุ์เลยนะครับ สำหรับสับปะรดสี สับปะรดสีก็มีทั้ง แบบมีหนามและก็ไม่มีหนาม มีหลายแบบหลายสีมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นใหม่อยู่ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการ ปลูกและดูแลต้นสับปะรดสีให้รอดนะครับ ใบไม่ไหม้ มีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับ 1. แสงแดด แสงแดดเนี่ยเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ต้นสับปะรดสีเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ ถ้าอยู่ในที่แดดร้อนมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะครับ ดังนั้นสับปะรดสี จึงควรปลูก ไว้ใต้สแลนนะครับ ให้แสงลอดผ่านได้อยู่ที่ประมาณ 40-50% นะครับ ถ้าโดนแดดจัดนี้ขอบใบจะไหม้เลยนะครับ ส่วนวัสดุปลูกนะครับวัสดุปลูกก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ก็ควรใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ และก็ขี้เลื่อยนะครับ วัสดุ2ตัวนี้นะครับ ก็ควรแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำ อย่าง กาบมะพร้าวสับเนี่ยควรแช่น้ำอย่างน้อย 2-3 คืนนะครับ เพื่อ ไล่เอาความฝาดออกนะครับ รสฝาดตัวนี้แหละครับที่อยู่ในกาบมะพร้าวสับจะทำให้ พืชที่เราปลูกนะครับ หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกกับกาบมะพร้าวสับเนี่ย จะส่งผลกระทบต่อระบบรากของต้นไม้ของเรานะครับ ผ่านไป2ตัวนะครับสำหรับ วิธีดูแลต้นสับปะรดสีให้สวยนะครับ ตัวที่3นะครับก็เป็นการให้น้ำนะครับ การให้น้ำนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ อย่าง ถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยควรพัก ควรพักไว้อย่างน้อย 2-3 วันนะครับ เพราะว่าถ้าเอาน้ำประปาเปิดมารดโดยตรงเลยนะครับ น้ำประปาเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าคลอรีนนะครับ พวกนี้ถ้าไปจับเกาะที่ใบของต้นสับปะรดสีนะครับ ใบสับปะรดสีก็อาจจะไหม้หรือเหี่ยวหรือแห้งได้นะครับ ก็ปัจจัยหลักที่จะทำให้ต้นสับปะรดสีสวยงามก็ผ่านไปแล้ว 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวที่ 4 นะครับ ก็เป็นการบำรุงนะครับบำรุงหลังการปลูก อาจจะเป็นการใช้ปุ๋ยนะครับ การใช้ปุ๋ยเนี่ยก็ควรเป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ แต่ก็ไม่ควรใส่บ่อยและมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้า เติมมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้สับปะรดสีทรงไม่สวยเปลี่ยนทรงนะครับ สีของสับปะรดสีก็จะ ค่อยๆจืดจางไปนะครับ และกลายเป็นสีเขียวในที่สุดนะครับ ดังนั้น การใช้ปุ๋ยนะครับ ก็ควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ เนี่ยครับก็เป็นปัจจัยหลักประมาณ 4 ตัวนะครับ ที่จะทำให้สับปะรดสีของเราสวยงามนะครับ สับปะรดสีก็มีหลายแบบหลาย ชนิดเลยนะครับ ก็มีให้เราเลือกหากันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะครับสำหรับสับปะรดสีอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นอันนี้เขาจะเรียกเป็นก็อยู่ในกลุ่มสับปะรดสีเหมือนกันนะครับ แต่โดยทั่วไปก็จะเรียกเป็นพวกกิเลนเรียกทรัพย์เป็นพวกนี้นะครับนี่ครับสับปะรดสีนะครับก็มีความโดดเด่นนะครับ เนื่องจากใบของเขา มีสีสันประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆดู ถ้า เพื่อนๆสนใจหรือว่า อยากปลูกสับปะรดสีนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เป็นไม้ที่ ให้ความสวยงามตลอดปีนะครับ เป็นไม้ใบสวย ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรตลอดมานะครับ